สวัสดีค่ะจะเจอกับมาดามริชคนสวยคนเดิม เพิ่มเติมก็คือแบบสวยมากนะคะ <laughs> ทุกคน กะว่าจะแบบแนะนำตัวแบบใหม่แบบสับนะคะ แต่ว่าหลายคนก็อาจจะหมั่นไส้เล่นแหละโอ้ยวันนี้มาดามมากับเกม Mahjong Ways 2นะคะ ตัดจบจากเรื่องแนะนำตัวไปก่อนนะ <laughs> เข้าเกมกันก่อนเลยกัน วันนี้มาดามพกทุนมาที่ 5,000 บาทค่ะทุกคนค่ะ มา 5,000 เนี่ยมาดามขอแบบอุ้ย บทเบ็ดแบบยั่วๆสะใจโอ้ย มาขอเริ่มกันเลยเริ่มกันเลย bet 100ไปเลยนะจ๊ะสาวว้ายอะไรเนี่ยเมื่อกี้กดไปโดน200หรอ มา bet 100กันเลย auto ซะหน่อยเทอร์โบด้วย คำเตือนนะจ๊ะ น้องๆหนูๆต่ำกว่า 18 ปีเนี่ย ควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ หรือว่าท่านใด FC ท่านใดของมาดามนะ ที่มีปัญหาด้านการเงินไม่ควรเล่นตามมาดามนะ ดูมาดามเพื่อความบันเทิงเฉยๆก็พอ เปิดช็อตมา 3,900 สวยมาก ไหลต่อสิหล่อน มาดามชอบมาเกมนี้เหมือนกันนะ มาจองเนี่ยแตกโคตรมัน ไหลต่อไม่ล่าช็อตเมื่อกี้3,000บวกไหลต่อที่500จังหวะนี้ตัวแพงตัวโดนมาเลย 4,390 mega เวอร์คอยดู super mega เถอะต่อไปเถอะ มา โอ้โหดีจัดอ่ะ โอ้ยดีมาก เอ้าเหมือน free game จะเข้าอยู่นะ แบบเหมือนแบบ เห็นอยู่รำรอ เรียบร้อยนั่นไงมาดาว่าแล้ว ว่ามันจะเข้า โอ้โห ใครแบบสายแบบทุนหนักๆนะดูคลิปมาดามไม่ผิดหวังแน่นอนเบยการันตีเองนะคะ <laughs> วันนี้มาดามกินอะไรเข้าไปทำไมเป็นมั่นหน้ามั่นอกมั่นใจขนาดนี้ มา อย่าบอกว่า เข้า free game รอบนี้ เจอหมุนฟรีเข้าไปจะแตกแค่300ไปแตกนอกดีกว่ามั้งโอ้ยทุกคน ขยับตัวนิดนึงนะ บังจอแล้วเกินหัวเนี่ยหัวฟูๆเนี่ย เฮ้ย มาหมุนสุดท้าย680ไหลต่อที่วายตรงกลางแบบนี้2,070ได้ไงสวยมากไหลต่ออีกปะจ๋าโอ้ย เสียดาย2,870 บาทเอาไปต่อซะหน่อยอะอย่าให้อับอายขายขี้หน้าเขาหน่อยเลย มาไหลต่อซะหน่อย ไม่เข้าอ่ะ จริงน้อง 3,300แย่เหมือนกันแย่มากเอาไว้โอ้ ดวงมันจะสมพงษ์กับการแตกนอก รีบปรับเบ็ดเลยกำลังแตกดีแบบนี้มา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 18,000 18,000ไปแล้วมา ปรับ bet ซะหน่อย500 บาทถ้วนๆมาเลยไปปรับ auto 30 หมุนไปเลยในขณะที่กำลังแตกดีแบบนี้นะคะรีบไปนะคะบดยั่วๆไปเลยแม่500จะไม่เข้าเหรอ เอาดิ มาสักทีเมื่อกี้ไม่แตกเลย3,300มาได้อีตัวแพงแตกเปล่าไอ้น้องคือเขียวเนี่ยมาเปล่าจ้าโอ้โหขอลูกเต่าแบบหนักหน่วงได้มะ 3,000 ไหลต่อตรงนี้ยังสวยรางวัลก็จะโต 14,220 บาทเอามามาดามขอต่ออีกสักนิดแล้วกันมา bet 500อย่าได้กลัวนะทุกคนนะมา นี่ไง 15,000 สวยมากนี่แหละตัวแพงของมาดามโอ้โห โอ้โหนั่นแหละนั่นแหละ
二条。
เรียบร้อยรอทางกระดาน 23,000 หวานเจี๊ยบ super mega 77,475 บาทหวานเจี๊ยบเลยอ่ะทุกคนอ่ะเฮ้ย
东园一点红。
กินแบบแซ่บนัวแบบไม่ต้องใส่ผงชูเลยนะคะมา ปรับ bet ขึ้นอย่างไวนะคะจาก5เป็น8ไปเลย
前
สักหน่อยสักหน่อย 21,000พกทุนมาเยอะนี้กำลังดีเนาะทุกคนเนาะ bet แบบสะใจอะ bet เท่าไหร่ก็ได้อะ แต่ถ้าแบบ มาน้อยๆนี่ต้องวางแผนแบบขั้นสุดนะ ไม่ได้เดี๋ยวแบบ เล่นๆไปอยู่อ้าวทุนหมดแล้ว
二条。
800แอบเยียบนะ bet 800แตกทีละ200เนี่ย400อะไรอย่างเงี้ย ไม่ work ปะ ไม่เก๋เนาะปรับดีกว่า ระดับมาดามถามว่าปรับลงไหมไม่นะปรับขึ้น
大家
ปรับขึ้นอย่างเดียว
东园一点红。
เอาดิ มา bet พันรอบนี้เรียบร้อยเข้าฟรี มา10หมุนแบบปัวๆเลยไหมเอ่ย
东园一点红。
300ไหลต่อที่200นี้แน่ เฮ้ยทุกคนนี้ bet พันนะ เราก็หวังนะมาดามก็หวังว่า ตัวเลขจะเป็นแบบ 10,000 นะคะไม่ใช่ 1,000 น้อย
五条。
มาดิ ขอแบบไหลสวยๆสักทีนึง
一点红。
โอ้โหช็อตเมื่อกี้ 15,000 สวยมาก 15,800 บาทถ้วนๆสวยมาก 1,800 ช็อตนี้เอา เฮ้ยทุกคนมาลุ้นลุ้นลุ้นยาวๆ โอ้โห นี่ไง เรียบร้อย เออ นั่นแน่ เรียบร้อยไหมล่ะ 2,500 บาทถ้วนไหลต่อจังหวะนี้อย่างสวย โอ้โห 12,000ของจริงนี่นะ ครึ่งกระดานของจริง103,000เฮ้ยทุกคนเกินคาดมาก243,000 243,900 บาทค่ะทุกคนค่ะ โอ้โห super mega เลยอะจริงๆอะมาดามคิดว่าแบบโอ้ทะลุหมื่นก็แบบเกินคาดแล้วนะ แต่นี่คือเกินคาดไปยิ่งกว่า เอาดิ ยังไง ขออีกสักหน่อยนะ โอ้ยอย่างคุ้มเข้ามาช็อตเนี้ย พอใจแล้ว272นี่อะไรวะเนี่ย
东园一点红。
เบ็ดพันโอเคมากทุกคน โอ้โห นั่นไง
二条。
โอ้ไหลแต่ละช็อตอย่างสวย อ่ะให้อีกสักแบบ5หมุนละกัน เดี๋ยวมาดามจะแบบ หนีไปถอนแล้วนะทุกคน วันนี้พักยกก่อนเหนื่อยมาก เหนื่อยไม่ไหว โอ้ยครึ่งล้านของจริง
五条。
โอ้ ไหลต่อไปดี 23,000 สวยมากของจริง ใครที่อยากเล่นตามมาดามก็อย่าลืมคลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ไปตามมาดามกันได้นะ มาดามปักหมุดเมนไว้ให้เรียบร้อยแล้ว คลิกลิงก์นั้นไปได้เลยรับรองว่าแตกปัวแตกปังกันอย่างแน่นอนนะจ๊ะ เดี๋ยว โอ้ ส่งท้ายปะเนี่ยซุปเป็นแบบ mega mega 35,300 บาท โอเค ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ของมาดามก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้มาดามกันด้วยนะ เป็นกำลังใจให้มาดามทำคลิปออกมาอีกเรื่อยๆเลย เรียบร้อยอีก 51,000สวยมากมา โอเค เดี๋ยววันนี้มาดามขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในเกมถัดไปนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า